ครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ที่กำลังรับชมช่อง PS TV นะครับ หลังจากที่มีคนถามนะครับว่า นี่ครับ บังฝุ่นนะครับผม นี่ครับ บังฝุ่นนะครับ บังฝุ่นนะครับ เฮ็ดมาจากหยังนะครับผม นี่นะครับ มันสีดำเนาะนะครับ คลิปนี้ผมก็เลยสิมาบอกนะครับ ว่ามันเฮ็ดมาจากหยังนะครับผม นะครับ สิ่งที่เฮ็ดมาจากนะครับ ที่เอามาทำเป็นบังฝุ่นนี่นะครับ ก็ทำมาจากนี่ครับ เห็นบ่ นี่ครับ สาดยางครับผม นี่เห็นบ่ กำลังปูหยังเลยนะครับ สาดยางนะครับผม นี่มันเป็นแบบนี้เนาะนะครับ สาดยางแบบนี้เลยนะครับผม เอาไว้ปูพื้นปูหยังเนาะนะครับผม เฮ็ดจั่งใดมันคือสิเป็นสีดำนะครับ ผมเอาสเปรย์นะครับ สีดำมาพ่นเอานะครับผม นี่แบบนี้ครับผม แบบนี้เฮ็ดจั่งใดนี่ครับ เห็นบ่ ฮอยผมตัดนะครับ เฮาก็ตัดมา เฮาจะเอาสูงเท่าใดนะครับ นี่เห็นบ่ เฮาจะเอาสูงเท่าใดนะครับ เฮาก็ตัดมานะครับ ตัดมาแล้วเฮ็ดจั่งใดนะครับผม เฮาก็เอามาทาบใส่นะครับผม เฮาสิเอาสูงเอากว้างเอาเท่าใด ยาวเท่าใดนะครับ เฮาก็ตัดเฮ็ดมันเป็นรูปร่างแล้วเอามาใส่เบิ่งนะครับผม เฮาก็เอามาใส่เบิ่ง คันมันได้ที่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ มา เฮาก็เอาไม้นะครับ ไม้เนาะครับ ไม้ไผ่หรืออิหยังก็ได้ครับ แปะๆ น้อยๆ นะครับผม เอามาดามไว้นะครับ คันบ่ดามนะครับ เห็นบ่ครับ มันอ่อนนะครับผม มันอ่อนนะครับ ตอนนี้ก็ยังหักอยู่นะครับผม เห็นบ่ครับ มันจะหักอยู่ นี่ครับ เห็นบ่ มันจะหัก เห็นบ่ครับ มันหักนะครับผม มันอ่อนนะนะครับผม นะครับ อันแรกผมก็ใส่แบบนี้ละนะครับผม นี่ครับ คันไผบ่มีสาดยางนะครับ ก็เอาพวกผ้าบงผ้าใบก็ได้นะครับผม นี่ครับ กะบังฝุ่นนะครับ ทำมาจากสาดยางนะครับผม นี่ ก็ไปหาเฮ็ดกันได้นะครับผม ของไผเหลือเนาะนะครับผม ผมก็ว่ามันอ่อนมันหยังดี มันคือดีนะครับ เวลามันขูดมันหยังนี่ เห็นบ่ เห็นบ่ แต่ว่าซุมื้อนี้ผมจะเซาใช้แล้วครับ ผมมีไอ้แผ่นโฟมยางแล้วนะครับผม สำหรับผู้ที่แบบบ่มีนะครับ คิดบ่ออกนะครับ นี่ครับ ผมก็แนะนำเนาะนะครับ แต่ว่าต้องพ่นสีด้วยครับ ครับ พ่นสีเอาเนาะนะครับผม ครับ ก็โอเคครับ ก็เอามาบอกแล้วนะครับว่าบังฝุ่นนี่ บังฝุ่นตัวนี้นะครับ ทำมาจากหยังนะครับผม ก็ทำมาจากสาดยางเนาะนะครับผม พ่นสีพ่นหยังเอานะครับผม ครับ ก็โอเคครับ ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ สงสัยอันใดอีกก็เม้นมาได้นะครับ ก็พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ